ฉันว่ามันช่างมีค่า และคุ้มที่จะเจอเธอ อาจเปลี่ยนคืนวันที่เป็นอยู่เสมอ ขอให้ฉันได้พบเธอ รักแท้ที่ตามหา ทุกครั้งยังบอกตัวเอง หากแม้มีใครที่เดินเข้ามา มาเติมสิ่งที่ขาดหาย ฉันนั้นจะเก็บรักษา และขอสัญญาจะนานเท่าไร ฉันจะไม่เปลี่ยนไป จะมีทางไหนที่ทำให้ฉันค้นพบคนดีของหัวใจ ได้เจอกับใครที่ฉันรัก อาจเพียงสักครั้งที่เราได้พบรักแท้เท่านี้ก็เพียงพอ กับคนหนึ่งคนที่อยากจะขอจะมีทางไหนที่ทำให้ฉันค้นพบคนดีของหัวใจ ได้เจอกับใครที่ฉันรัก อาจเพียงสักครั้งที่เราได้พบรักแท้เท่านี้ก็เพียงพอ กับคนหนึ่งคนที่อยากจะขอ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวงเพื่อนร่วมงานดิฉันค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
ดีครับ
อ่า สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สบายดีไหมคะ วันนี้วันอังคารนะคะที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ซ้อมวันวาเลนไทน์ค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งสัปดาห์วาเลนไทน์ค่ะ เราต้องซ้อม
พิเศษเช่นไรครับ
แต่งตัว ใส่สีแดงมา
แค่ เท่านั้น
แล้วการใส่สีแดงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่เมื่อเรา top ด้วยสีเขียวปุ๊บ
คริสต์มาสทันที
เราย้อนหลังเลย
ครับ
ทำไมเราไม่ไปอนาคต เราเป็นคนถอยหลังหรือยังไง
<chuckles>
จริงๆ ตอนตั้งใจออกจากบ้าน อาทิตย์หน้าวันวาเลนไทน์ว่ะ
อืม
เออ แต่งตัวให้มันดูเข้ายุคเข้าธีมหน่อยเว้ยวาเลนไทน์เอาชุดเสื้อแดงใช่ไหมใส่เสื้อแดงความรักเกิดขึ้นได้ด้วยสีแดงอ่ากางเกงออกแดงส้ม
อืม
โอ้โห ไปเลย ตอน top เสื้อเขียว นี่มันต้นคริสต์มาสดีๆ นี่เองนะเราเนี่ยปะโทไม่เป็นไร
<chuckles>
คือความรักมันอยู่ได้ทุกวัน
ครับ จริง
แต่บางทีเราก็จะให้ความสำคัญกับอีเวนต์บางอีเวนต์บ้าง จะบอกว่ามองข้ามไปเลยก็คงไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนที่เราคุยด้วยเขาให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น
อาถูกอันนี้ถูก
แล้วเราจะแข็งขืนว่าไม่ ฉันเป็นคนแบบนี้ต้องเข้าใจกัน
อืม
อ่ะมันก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
เอาว่าการที่เราเป็นเราก็ไม่ได้ผิด
ใช่
แต่การที่เราจะเข้าใจเขาไปด้วยกันมันก็คงเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครสักคนเข้าใจเราด้วยมันก็จะเป็นการคุยกันที่ราบรื่นไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่นะคะมันจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอ
ถูกต้องครับ
หรือเปล่าคุณกวง
ใช่ ๆ
มันต้องเป็นความสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยมันมีทั้ง give ทั้ง
ใช่
take
ถูกต้องครับ
เหมือนเพลงอะค่ะคุณผู้ฟังมันจะมีทั้งเพลงที่สมหวัง
อืม
มันก็มีเพลงที่ผิดหวัง
ถูก
หรือเป็นเพลงที่เล่าเรื่องของอ่าสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ตอนจบปลายเปิดไว้ก็มี
ใช่
นะเพลงมันก็มีเสน่ห์ของมันนะคะคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าสีแดงเท่ากับตรุษจีนนี่ดิฉันย้อน <laughs> เอาตัวเองถอยหลังหมดเลยเหรอทำไมฉันไม่ได้ไปข้างหน้ากับ
อืม
วาเลนไทน์เลยอะหรือต้องแต่งตัวอ๋อรู้แล้วจะให้เป็นวาเลนไทน์ได้ยังไงต้องแต่งตัวให้ดูมีหนามมันจะได้ดูเป็นก้านกุหลาบโอ้โหไม่มีใคร get หรอกอ้อมว่ายากแค่เมื่อก่อนอ้อมแต่งตัวเป็นมังคุดคนยังไม่ค่อย get เลย
มันจะไป มันจะถอยไปสู่กินเจเลยนะครับ มีหนามเนี่ย
นั่นไปลุย
ใช่
คุณคิดว่าดิฉันจะไปลุยไฟอยู่ภูเก็ตหรือยังไงก่อน
ครับ
ฉันไม่ใช่มาส่ง
อืม
นะคะอ่ะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะสามสามสามของเราคือขอบคุณต่อกันที่ทุกคนเคยร้องไห้ซึ่งทำให้คุณผู้ฟังบางคนสั่งสั่งอะไรละส่งข้อความมาเรื่องของการร้องไห้ก็น่าสนใจนะคะบอกว่าหนูมีความรู้สึกว่าการร้องไห้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนร้องไห้เท่ากับดีใจบางคนร้องไห้เท่ากับเสียใจแต่สำหรับหนูการร้องไห้คือการเยียวยาจิตใจหรือปลดปล่อยความรู้สึกด้านความอ่อนแอซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายเขาไม่ร้องกันปะบางคนก็จะเคยถูกสอนมาแบบนี้หรือบางคนก็บอกว่าร้องไห้เนี่ยมันแสดงถึงความอ่อนแออย่าไปร้องให้ใครเห็น
ครับ อืมๆครับ
มันไม่ดีหรอก เสียหมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือหรือบางคนก็จะพูดถึงเรื่องของการสูญเสียบางคนก็อาจจะมีชุดความเชื่อที่บอกว่าสามวันแรกอย่าร้องนะเพราะว่าคนที่จากไปเขาจะเป็นห่วงอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้การร้องไห้ดูบางครั้งในบางจังหวะเวลามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากเลยนะอ้อมว่าจังหวะเดียวสำหรับอ้อมที่ไม่ควรร้องไห้พี่กวงว่าจังหวะไหนให้ทายว่าจังหวะเดียวเลยที่ไม่ควรร้องสำหรับอ้อมนะ
อา ๆๆจะมีห่วงอืม อืม
จังหวะขับรถเอาจริงจังหวะอื่นอยากร้องก็ร้องแต่แต่นั่นคือไม่ไม่ลบแบบเขาเรียกว่าให้ถูกที่ถูกเวลา
อืม อืม
ถ้าประชุมอยู่แล้วร้องอันนี้ก็อาจจะไม่ควรเพราะว่ามันมันถึงข้างในเราจะอ่อนไหวยังไงอะแต่ถ้าประชุมมันเรื่องของงานใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดประชุมเสร็จเดินออกนอกห้องร้องได้นะ
อืม
มันไม่ได้ผิดนะบางทีข้างในมันเต็มตื้นแล้วแล้วเรื่องบางเรื่องนั้นเราฟังทุกวันเราไม่เคยร้องเลยนะแต่วันนั้นถ้าเราอ่อนแออยู่วันหนึ่งอะ
อืม อาใช่ ๆ
วันนั้นมันเบาโหวงขึ้นมาแล้วมันอยากร้องก็ร้องเถอะค่ะแต่ก็มันไม่ได้ผิดนะคะถ้าคุณจะรู้สึกว่าการไม่ร้องแล้วมันคือการเข้มแข็งเพราะว่ามันก็ไม่ผิด
อืม ใช่ครับ
เพราะเราถูกสอนมาอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าลองดูว่า การได้ปลดปล่อยมันบ้าง เพราะว่าคุณผู้ฟังก็รู้แหละเวลาร้องไห้แล้วมันสบาย
อืม จริงนะ บางทีมันก็คลายความอะไร รู้สึกอะไร อัดอั้นอะไรไปได้อืม
อืมแต่เราอาจจะแค่ไม่กล้าร้องต่อหน้าคน
ใช่
ไม่กล้าร้องต่อหน้าใครแต่ถ้ามีใครสักคนที่คุณร้องไห้ด้วยได้อะอ้อมว่าคนคนนั้นเขาก็ยินดีและเขาจะรู้สึกดีด้วยซ้ำ
ใช่
ไม่ใช่รู้สึกดีที่คุณร้องนะ
อืม
แต่เขาจะรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขา
อืม
ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้ตัดสินคุณคุณร้องกับเขาได้พี่ขวงว่าไง
จริง ถูกครับ
ผู้ชายร้องไห้ไหม
ร้องโอ๊ย
เพราะพูด
ผมร้องไห้ง่าย
ร้องไห้ไหม
อืม
เราเนี่ยนะร้องไห้ง่ายดูหัวเราะเยาะฉันตลอดเวลาแล้วเรา
ไม่ ผม ง่าย ๆ ผมดูคลิปอะไรที่แบบ
แต่ ซึ้งใจไม่ได้แต่คนนี้ไม่ได้เซนซิทีฟเรื่องของคนอื่นเนี่ย
ซึ้งใจก็ อืม ใช่ ใช่
sensitive
ใช่
เป็นขี้เป็นห่วง sensitive แต่พอเรื่องตัวเองก็จะไม่ค่อยร้อง
อืม ใช่
แต่เห็นป่ะ
ใช่
เราจะร้องเมื่อมันเหมือนบางทีเราจะร้องเพราะว่าเราเห็นใจคนอื่นแต่จริงๆข้างในเราเป็นคนอ่อนโยนนะ
อือฮึ
บางทีเราก็อ่อนไหว
อืม
อยากจะร้องแต่พอเรื่องตัวเองมันจะมีชุดคำเรื่องของไม่ได้ว่ะเป็นผู้ชายไม่ควรร้องพอเป็นเรื่องตัวเองไง
อือฮึ
มันไม่ควร
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
เรื่องตัวเองไม่ควรอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องคนอื่นเราเห็นใจได้อย่างสบายถูกปะล่ะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากร้องบ้างคุณผู้ฟังไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
เอามันออกมาเถอะและจริงๆน้ำตามันมีส่วนที่ทำให้มันเกิดความเอ่อ healthy เลยนะทางสุขภาพ
อา ๆ ใช่
เอามันออกมามันมีสารเคมีอะไรบางอย่าง
อืม ๆ
หล่อเลี้ยงหล่อลื่นลูกตาเราให้มันมีน้ำในตา
ใช่ มาชะล้างสิ่งสกปรกอะไรออกมา
แล้วไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปพึ่งน้ำตาเทียม
อืม
น้ำตาของแท้นี่แหละแต่เอาให้มันถูกถูกถูกที่ถูกเวลา
ใช่
โดยเฉพาะอย่างที่บอกเน้นเรื่องคนขับรถอย่าได้ร้องจริงเคยมาแล้วเกือบตายมองทางไม่เห็น
ไม่ ถ้าร้องสวย ๆ มันโอเคนะ
ไอ้ร้องสวยไม่เท่าไหร่แต่ร้องไปขับรถไปมันไม่สวยสิพี่ขวง
<chuckles> บางคนร้องแบบโชกอะ
เออมันมันไม่ได้เพราะว่ามันพอน้ำตามันลงมาขับรถมองไม่เห็นทาง
อาลำบากอืม อืม
คุณผู้ฟังเอ้ยเงินไม่พอใช้ร้องไห้อันนั้นคงร้องกันด้วยนะคะอ่ะนะก็เอาเป็นว่านะคะยินดีที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองร้องได้แต่ถ้าใครไม่กล้าที่จะร้องว่างๆก็ลองร้องดูนะถ้ามันไม่ได้รู้สึกก็อย่าไปเค้นแต่ถ้ามันอยากปล่อยในบางเวลาบางทีไม่ต้องไปกลั้นมันมากก็ได้ค่ะลองหัดปล่อยมันออกมาแล้วทิ้งชุดความเชื่อหรือกลัวคนอื่นตัดสินเราออกเพราะว่าเขาไม่ได้มาร้องกับเราคุณผู้ฟังเราร้องของเราเพราะเรามีปัญหามีเรื่องข้างในของเราถ้าเรายังต้องกลัวคนอื่นมาตัดสินการร้องไห้ของเราอีกเราเห็นใจตัวเราเองบ้างเฮ้อ
E F M Shock News.
ก่อนจะเปิดเพลงให้คุณผู้ฟังฟังในช่วง playlist สำหรับใครที่ขอมาทางฟังฟินนะคะเดี๋ยวเคลียร์กันไปเลยนะคะก็มีคุณผู้ฟังแชร์มาบอกว่าเรื่องร้องไห้ผมมาแค่ไถฟีดในเฟซเจอเรื่องซึ้งช่วยคนช่วยสัตว์ผมก็ร้องแล้วล่าสุดเรื่องช่วยน้องขวบกว่าที่ตกท่อพอช่วยได้ยังร้องเลยครับปอลอผมใส่คอนแทคเลนส์ล้างไปในตัว มันพอไหมวะเฮ้ยแต่ คุยแต่ถามตะกั่วเมื่อกี้ตะกั่วก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องคลิปนี้เหมือนกัน
อืมคลิปนี้เหมือนกันอืม
เพราะว่าความรู้สึก
ใช่
ไอตอนช่วยเด็กก็เรื่องนึงแต่ความปลื้มใจที่เห็นคนที่ลงไปช่วยเขาแบบ
อืม ใช่ เขาก็ดีใจกันน่ะอืม
เหมือนดีใจอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังคะเรื่องล่าสุดที่คุณเคยร้องไห้ไม่ว่าจะดีไม่ดีซึมยิ้มมีความสุขร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยบอกซิ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ